วันนี้ก็มารีวิวนะครับ Mu Origin 3 นะครับหลังจากลองเล่นมา 2 วันแล้วนะครับ ก็อันดับแรกนะที่ต้องบอกนะครับว่าใน Mu Origin 3 เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปโดยหลักๆก็คือการมาใช้ Unreal Engine 4 นะครับ ซึ่งถ้าจะพูดให้ย่อๆนะครับ ตัว Unreal Engine 4 เนี่ยมันเป็นเครื่องมือในการ รังสรรค์เกม มันจะมีชุดในการทำ texture ทำโมเดลทำอะไรต่าง ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้อย่างเด่นชัดแรกๆเลยก็คือนะครับ ความสวยงามนะ อันนี้ขนาดเล่นใน emu นะครับ เล่นใน emu นะถ้าเล่นในแบบมือถือแบบ high-end ปรับภาพสวยๆสูงๆนะครับรับประกันว่าสวยหยดย้อยแน่นอนนะครับ อันนี้เล่นใน mu มันปรับสุดไม่ได้นะครับ <coughs> แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับ อันนี้ ตอนเล่นจริงไม่ใช่อย่างนี้แต่ว่าดูปีกดูเปิกอะไรแบบสวยงามมาก แล้วก็จุดเปลี่ยนหลายๆอย่างเนี่ยก็ระบบการเล่นเนี่ยก็ยกมาจากตัว Origin ถ้าใครเคยเล่น Origin มาก็ มีความเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ แล้วคราวนี้นะสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมันก็คือการทำให้ปีกของมันนะครับ มันไม่ใช่แค่เป็นปีกแต่ถ้าเป็นแบบมิวแต่ก่อนปีกมันก็คือแบบลอยแค่นี้แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ มันสามารถทำให้เราไปในส่วนที่อย่างเช่นตรงเนี้ย เนี่ย ผมลงไม่ได้นะมีปีกแต่ก็ลงไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเพื่อนเนี่ยอยากจะไปไอ้ด้านล่างเนี่ย ก็สามารถกดตัวนี้ครับบัฟบินพอบินเสร็จเนี่ย มาเนี่ยตัวนี้มันแจ้งใช่ไหมครับว่าตัวนี้มันเป็น PVP zone ครับคำว่า PVP zone ก็คือ <coughs> ตรงส่วนเนี้ยก็จะมีคนมันฆ่ากันได้ว่างั้นเถอะนะถ้าใจไม่แข็งพอก็ลงไปก็มีสิทธิ์ตาย ถ้ากดตัวนี้มันสามารถแยกได้ด้วยครับ สมมติว่าสมมติเราอยากจะลงมาครับเราก็ลงมาได้ปกตินะครับ ถ้าอยากจะตีก็ ปกตินะครับ มีระบบ auto ปกติเหมือนกันสำหรับคนขี้เกียจ <laughs> ไม่ใช่ครับสำหรับคนที่อยากประหยัดเวลานะครับ ตรงนี้ก็สามารถลงได้ monster อะไรเนี่ย ก็มีการอัปเกรดใหม่ทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าเพื่อนเกิดรู้สึกว่าไม่ชอบมุมมองที่เป็นแบบ 3D นะ เพื่อนก็สามารถกดปรับมุมมองได้เหมือนกันนะครับ <coughs> ปรับเป็น 2D แบบเดิมก็ได้ หรือว่าจะปรับเป็น 3D ก็ได้ครับ ทั้งพวกตัวเยติมอนอะไรเนี่ยก็คือ สวยงามขึ้นนะครับ ความสวยงามนี้ก็คือ สุดยอดเลย ส่วนในเรื่องของระบบอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าใครเคยเล่น Origin มาก็ เป็นแบบนั้นที่แบบอัปเกรดขึ้นมานะครับ แต่ก็จะแตกต่างจาก Archangel สักหน่อยนะครับ เนี่ยถ้าอยากบินก็อย่างที่บอกกดตัวบิน บิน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 ปีกอย่างเท่นี่มันเป็นปีกแจกนะครับ ปีกแจก เนี่ยจาก Assassin ได้ไหมครับ Assassin แต่คราวนี้ Assassin ที่เวอร์ชัน มาดิ <laughs> เข้ามาดิ ทำงี้ด้วยนะครับ นี่ กระโดด กระโดด กระโดดได้ฮะ หรือว่ากดบินแช่ ก็ได้เหมือนกันนะครับ <coughs> หลักๆก็ ถือว่า quest อะไรต่างๆ ก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ อย่างในส่วนของกิลเนี่ยมีเป็นร้อยนะครับกิลสมมุติเรากดเข้าไปดูที่ เกี่ยวกับกิลนะครับ Alliance นะครับ guild info อะไร info มันอันนี้ก็จะบอกกิลเป็นเลเวล3นะครับ แล้วก็ มีอันนี้เป็นสมาชิกนะครับ เขาจะบอกว่ามีสมาชิกใครออนไลน์บ้างเลเวลเท่าไหร่บ้างพลังเท่าไหร่บ้าง แล้วก็ เนี่ยหน้าตาประมาณนี้นะฮะ <coughs> โดยรวมคือถ้าใครอยากจะลองเล่นเนี่ยตอนนี้มันเปิดเป็น close beta นะครับ ซึ่งเพื่อนสามารถเข้าไปเล่นได้ มันเปิดตั้งแต่วันที่ 21 แล้วนะครับ ก็เข้ามาลองเล่นได้จนถึงวันที่ 8 มีนาคมนะครับ เปิดมาแรกมันอาจจะมีให้ดาวน์โหลด patch ดาวน์โหลดอะไรก็อาจจะช้านิดนึง ถ้าใครเน็ตเร็วเน็ตแรงก็แป๊บเดียวก็ได้ครับ พอผ่านมาแล้วก็สามารถมาเล่นได้เลยครับ หน้าตาประมาณนี้ เล่นแล้วก็โอเคอยู่นะ โอเคนะครับ <coughs> ชอบ skill ชอบอะไรของมันนะครับ อย่างเช่นนะผมลองเปลี่ยนให้ดู นี่ skill ผี นี่ อันนี้เป็นแบบมังกร แต่ว่าผีไม่ใช่แบบบูเร็วนะครับ <coughs> อ้าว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 เปรี้ยวนะครับ แล้วก็มี skill อื่นๆนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันทำให้ดูแบบอลังการกว่าเดิม ก็อย่างที่บอกนะครับ การเปลี่ยน engine เนี่ย มีผลนะครับ มีผลมาก ถ้าใครที่เป็นเครื่องแรงๆก็สบายใจเลยครับ เล่นสนุกแน่นอน โอเคครับ ยังไงถ้าเพื่อนอยากลองเล่นก็เข้าไปดูตัวอย่าง เข้าไปดูโหลดใน Play Store ตัวนี้โหลดได้ของ Android เท่านั้นนะครับผม ก็พิมพ์ Mu Origin 3 นะครับ ก็โหลดมาเล่นได้เลยนะครับ วันนี้ก็จบ Mini-Reviews เล็กๆน้อยๆเพียงเท่านี้เองครับผมเดี๋ยวเพื่อนลองไปเล่นกันดูนะครับ